โอ้กินข้าวบ้านสุดตานี่มันอร่อยดีเนาะครับแอมเนาะ
โอ้ยกินข้าวแล้วแล้วก็ล้างน้ำเลยเด้อ
เอ้า กูบ่ว่างดิกูจะได้ไปเขียนบทเนี่ย
บ่ล้างจังนี้เลยเนี่ย
ให้น้องแอม
กินแล้วแล้วก็ต้องล้างตัว
โอ้ย
โอ้ย ซุซุมือกินกับบ่มีหยังนี่กัดถุงกินนี่อ่ะ
โอ้
ปลาถุงดูดดากเลยเหรอ
เออ นั่นเสือดำๆน่ะกินแล้วก็ล้างน้ำเลยเด้อ
โอ้ย ดำได้ละฮั่นดำฟ้าคือดำเอียง
ถือดาบนั่นดำถือดาบยังน่ะ
ดำถือดาบ ดำถือดาบ
เฮ้ยเบื่อ
อ๋อถือดาบ
แจ่มมาเป็น
โอ้ย กินแล้วก็กลับเนาะแมมเนาะ
เข้าใจไหมเสือดำน่ะ ได้แล้วเหรอ
เอ้ยสิว่าสบายดี
บอเอาอันนี้มาให้ถุงดำเก็บขยะน้ำเลยเด้อข้างบนน่ะเอาไปทิ้งนะร้านนึง
โอ้ย
ที่เต็มที่ล้างดีๆเด้อมันสะอาด
ครับครับครับ ไปนั่งสบายใจเราเด้อนั่งเบิ่งหนังหมดไป
อ๋ออ๋อรู้แล้ว
แม่ล้างจาน คือขี้คร้าน